ฝันเห็นเด็กมีความหมายว่าอย่างไรได้บ้าง วันนี้มีคำทำนายความฝันเกี่ยวกับเด็กๆมาฝากนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับความฝันเมื่อฝันเห็นเด็กนั้นมีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝันว่าได้อุ้มเด็ก ฝันว่าได้เจอเด็ก ฝันว่าได้กอดเด็ก ซึ่งแต่ละอย่างก็เป็นลางบอกเหตุที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เรามาดูแต่ละเรื่องนะครับว่าการฝันเห็นเด็กแต่ละแบบนั้นจะสื่ออะไรกับเราได้บ้างนะครับ ฝันเห็นเด็กทารกนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสก็หมายความว่าผู้ฝันจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีโอกาสที่จะได้ลูกได้บุตรในเร็ววันนี้นะครับ นอกจากนั้นการที่ฝันเห็นเด็กที่รูปร่างสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ก็ยังสื่อว่าผู้ฝันนั้นกำลังจะมีโชคในเร็ววันนี้นะครับ หรือว่าโชคดีกำลังจะมาหานั่นเองนะครับฝันเห็นเด็กทารกก็จะแปลความหมายว่าผู้นั้นนะครับ ผู้ฝันมีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะได้อุปการะคน หรือว่าบางทีก็จะแปลว่ามีโอกาสได้บุตรนั่นเองนะครับสำหรับเลขเสี่ยงโชคนะครับที่นิยมถ้าเราฝันเห็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็คือเลข 3 หรือว่าเลข 1 ก็ได้นะครับฝันเห็นเด็กทารกดูดนมนะครับก็หมายความว่าผู้ฝันจะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะครับหรือว่าของรักของมีค่าให้กับคนที่อาวุโสน้อยกว่า หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานบุคคลในอุปการะ หรือลูกน้องบริวารนะครับอาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็ก หรือว่าอีกในหนึ่งก็แปลว่าการสูญเสียเงินทอง แล้วก็จะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะนอกจากนั้นก็คือจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจกัดกุ้มกังวลวิตกต่างๆ จะเข้ามารบกวนจิตใจของคนที่ฝันว่าเด็กดูดนมนะครับหากฝันว่าได้อุ้มเด็กนะครับก็จะมีความหมายว่าจะมีโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าบุคคลที่เป็นบริวารนะครับอาจจะเป็นลูกหลานลูกน้อง คนรับใช้นะครับก็จะนำโชคลาภมาให้ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้มีความสุข สิ่งที่คาดหวังไว้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ กรณีฝันเห็นเด็กแฝดนะครับแปลความหมายได้ว่ากิจการหน้าที่ต่างๆ ที่ลงมือทำจะประสบผลสำเร็จล่าช้านะครับกว่าที่เราคิดไว้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็จะแปลว่าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นมิตรต่อกันให้การช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ที่เรากำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ เลขนำโชคกรณีฝันเห็นเด็กแฝดก็คือเลข6นะครับเป็นเลขเด่นส่วนเลขรองก็คือ2นะครับฝันเห็นเด็กทารกตายนะครับก็จะแปลว่าความหวังความคาดหวังต่างๆ มีโอกาสผิดหวัง การเงินมีอุปสรรค มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน นอกจากนั้นก็คือไม่มีดวงไม่มีโชคลาภนะครับควรงดการเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับความฝันเกี่ยวกับเด็กนี้นะครับไม่ว่าเราจะฝันเห็นเด็กที่เป็นลูกของตัวเอง หรือว่าฝันเห็นเด็ก ลูกคนอื่นนะครับหรือว่าเด็กที่เราไม่รู้จักก็ล้วนแล้วแต่เป็นลางบอกเหตุตามเรื่องราวที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับหลับตัวเลขนะครับที่นิยมนำมาเสี่ยงกันนะครับกรณีฝันเด็กก็คือเลข 1 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 นะครับซึ่งจะเป็นเลขที่เด่นนะครับส่วนเลขรองก็คือ 1 3 3 7 5 4 9 1 และ 32 นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ